ไว้ก็ไปตำเองกินผู้เดียวเนาะ
เออ
ยังบ่ได้กินน้ำ
โอ้ยได้พอให้ผู้เดียวพอแล้วงวดเนี่ยนะ โอ
บ่กินกุ้งก็เลยว่าเขาก็กินกุ้งดอยเจ้าเฮ็ดคือมาเจ้าเฮ็ดเองโลดระวังสิ
้
อืม
มันก็เลยว่าเป็นหนึ่งข้าวเหนียวว่าซั่นหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเหนียว
เออ
เนี่ยก็เลยเป็นหนึ่งข้าวเหนียวให้
อืม
หนึ่งข้าวเหนียวให้แล้วพ่อไว้ก็ไปตำกุ้งกินเนาะ
เออ
เนี่ยก็บ่ได้กินน้ำมันนี่ก็มีแต่พ่อไว้กินว่าไปบ้านคือเก่านั่นล่ะ
โอ้ โอ้ โอ้เฮ็ดแก้วกุ้ง
เออเฮ็ดแก้วกุ้ง
อืม
ก็คือบ้านอยู่ศรีเกษพุ่นล่ะบ่แม่นอยู่อุดรเด้อยู่ศรีเกษ
โอ้
เฮ็ดอยู่ศรีเกษนั่นหลังนั่นล่ะนั่นหลังอยู่เฮือน
โอ้ไปเฮ็ดไปเฮ็ดกุ้งอยู่ศรีสะเกษมองได้อันเก้าหาหนึ่งหันบ่เก้าหนึ่งหานบ่
เออเออเคย เออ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 ไปเฮ็ดค่ะตัวเฮียก็ว่าล้างกุ้งเศร้าให้เศร้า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 ขึ้นเนาะ
โอ้อัน เออ
อืม
งวดนั้นล้านแตกอ่ะ
ล้างกุ้งเศร้า
โอ้
งวดอัน
เออ
งวดเก้าหนึ่งหา
เรือเศร้าเศร้าเศร้าขึ้นให้
อืม
เออไปล้างให้แน่นี่กำลังสิกุ้งมาก็บ่เฮ็ดดอกก็บ่กินก็เลยว่าสิ
เออ
เจ้าไปเฮ็ดเองโลดก็สินึ่งให้เขานั่นก็เลยว่าสิ
อืม
อืม
ยังก็เลยว่านึ่งเขาให้แล้วมันก็ ไว้ก็ไปตำเองกินผู้เดียวเนาะ
เออ
ยังบ่ได้กินน้ำ
โอ้ยได้พอให้ผู้เดียวพอแล้วงวดเนี่ยนะ
<laughs>
เอาไว้ได้ผู้เดียววะเจ๊
โอ้
เออ
มั่งอันตัวใดเนาะ
กินผู้เดียวเนาะ ตอนนั้นเฮียงก็บ่ได้กินน้ำไหนล่ะ
เออ
อืม
อืม
ก็บ่ได้กินด้วยกันเลยเพราะว่าเอาก็กลัวน้ำอาจุดนั้นเนาะ
เออ เออ
ที่นี่ก็ว่าพอไว้ตำเองเฮ็ดเองเนาะยังบ่ได้กินน้ำเนาะ
อืม อืม
เออ
ที่มาเก่าหนึ่งเก่าหรือเปล่า
ตำเองกินเอง
แห่งว่าฝันว่าพ่อไหวเอากุ้งไปให้แม่เฮียงเฮ็ดกับเขาวกิน
เออแล้วกุ้งเออยังก็ไปล้างให้ล้าง
นะ
เออ
ออกเศร้าจะถังล้างให้
เออ
ล้างแล้วก็บ่ตำดอยเจ้าตำเองก็เป็นหนึ่งเขาให้ว่าซั่นว่า
โอ้อืม
ต้มว่าเนี่ย
โอ
เออ
เป็นหนึ่งเขาให้เจ้าเด้อก็เลยว่า
้
เออ
ก็ไปล้างไปแน่ก็สิตำเองดอกกินเองดอกว่าซั่นว่า
เออ
อืม อืม
ตอนนี้มีเฮียงกำลังทำบุญอยู่
โอ้เดี๋ยวนี้แม่เฮียงกำลังทำบุญ
น้องต้องเงิน เออทำบุญให้น้องต้องเงินแน่
อืม
อืม
เออน้องถุงเงินอยู่พูดไปแล้วบ่น้องถุงเงิน
ต้องเงินมาว่าทำ มันมาทำบุญเด้เพิ่นทำบุญเพื่อพ่อไหวเด้ล่ะ
โอ้
อืม
เดี๋ยวนี้น้องถุงเงินกำลังเดินสายทำบุญ
เพิ่นว่า ทำบุญเผื่อพ่อไหวอยู่เพิ่นนะ
อ่า
เลยบ่ทันได้ออกคลิป
<laughs>
ทำบุญเผื่อพ่อไหวอยู่ครับเพิ่นว่า
เอออืมเอาสาธุสาธุเนาะครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ก็ทำบุญแล้วก็เอื้อนเอาเด้อครับเด้อ อ่าร่วมบุญร่วมกุศลไปนำกันหมองใดก็มีบุญเบิดงวดมือสำหรับเดือนนี้
นะ
นะครับเนาะบุญทุกหมอง
เดี๋ยวน้องทั้งเงินเพิ่นเงินเพิ่นว่าเดี๋ยวสิออกกันอยู่ตะบาง ให้มีเฮียงกลับบ้านก่อน
โอ้อืมเดี๋ยวนี้
มีเฮียงกลับบ้านก่อนจังสิได้ออก YouTube ว่าซั่นว่า
เอออันฝันไหม ฝันไปฮอดไสเราเมื่อกี้นี่ <laughs> ฮะ
บ่ฝันว่าตำกุ้งเนาะฝันว่าตำกุ้ง
โอ
โอ้ตำกุ้ง
้
ตำกุ้งอยู่ศรีสะเกษ
เฮ็ดแก้ว แก้วกุ้งนี่บ่
โอ้เฮ็ดแก้วกุ้งกินกำลังตำกินอยู่
เฮ็ดแจ่วกุ้งกำลังแตะกำลังตำกำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่
เออ
อ่า
เลยนึ่งข้าวเหนียวมันก็
บ้านนี้
บ่ได้กินน้ำดอกมันจะพอไว้กินผู้เดียว
อืม โอ
อ้าว้เอาละงวดนี้
ต้อง ต้อง
ยังบ่ได้กินน้ำ
ต้องเข็นข้อผู้นี้แล้วพี่น้องไอ้บ้านนี่
เออ มักตัวใดวะดิ
ผู้ใดกินผู้เดียว <laughs> เออ
เออ เออ
อืม
กุ้งน้อยหรือกุ้งใหญ่
กุ้งน้อยกุ้งมันคือมันหาน่ะกุ้งฝอยน่ะ
โอ
กุ้ง้ฝอย
ได้ยื่นใส่มือให้ไม่เฮี้ยงบ่มีเฮี้ยงรับเอาบ่
กุ้งฝอยเต้นลงเดงลงเดงดูเต้นเต้นเนี่ยก็ล่างให้เต้นลงเดงลงเดงอยู่
โอ
โอ
ก็ล่างใส่
้
้
กะละมังให้ใส่ตะกร้าให้
อ่า
เอา
ว่าล่างอยู่หลังบ้านพุ่นล่ะว่าล่างคือสุดนั่นล่ะ
เออ เออ
อ่า
ล่างคืออยู่สุดนั่นล่ะอันที่ว่าได้อัน ตามไปนั่นน่ะ
โอ้ที่ร้านแตกกันนะ
โอ
เอออ้ยู่แบบมันหันล่ะ
โอ้อืม
อ่า
บ้านหลังนั่นล่ะทั้งหลังบ้าน
โอ
ไม่ได้อยู่น้ำบ้านมันอยู่หลังบ้าน
้ โอ้
อืม
งวดนี้อยู่หลังบ้านตี
ไปดูหลังบ้านคือเก่านั่นล่ะสุดนั้นก็หลังบ้านคือเก่า
โอ้ โอ้เอา
อืม
งวดนั้นงวดนั้นซื้อเก้าหนึ่งหาแมันบ่
อืมเก้าหนึ่งหา
เออ
อืมอืม
ที่ร้านแตก อืมเอา
นี่ก็ฝันว่าได้ล่างกุ้งก็ว่าได้หนึ่งเขาพร้อมในสุดนี้หนึ่งเขา
เออ
อ่า
หนึ่งเขาหนึ่งเขาแล้วก็มาพอไว้ก็ตำกุ้งก็มาเอามาให้กินเขา
เออ
อืม
อืม
แต่ไม่เฮี้ยงมาได้กินน้ำไม่เฮี้ยงก็ล่างกุ้งให้
โอ
หนึ่งเขาให้
้ แต่ว่าได้ได้จับกุ้งอยู่
จับกุ้งอยู่หนึ่งเขาให้อยู่
อืมเออ
เป็นหนึ่งเขาพ่อมันจะเป็นหยังเก้าศูนย์บ่
เว้ย
หืม
เก้าศูนย์แล้วก็หาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหาบ่
เลข
โอ
เออ
เก้าหนึ่งหาเก้าหาหนึ่งนี่ล่ะ
้
โอ้
โอ้
อืม
อ่า
ยังมักตัวนี้แหละ
โอ้มักตัวนี้
หนึ่งเขา
เออหนึ่งเขา
อืม
เก้าศูนย์มาดิ
แล้วก็เลขเสียงเมื่อคืนนี่ล่ะมันเสียงเมื่อคืนนี้
เออ
อ่า
เอาเลขยังไปเสียงเมื่อคืนนี่
เนี่ยเสียงเลขกัน เลขของถุงเงินที่เสียง
เออ
อืม
เรืออันเลขที่ว่าเพิ่นนั่น เสียงเก้าเจ็ด ศูนย์สองนี่ล่ะ
อืม
เก้าเจ็ดศูนย์สอง
อ่า
เก้าเจ็ดศูนย์สองมีเฮียงไปเสียงฝันว่าได้ไปล้างกุ้งหนึ่งเขา
ขอโทษเสียงสี่ตัวได้ติแม่
แม่นเสียงสี่ตัวเพราะว่าเลขของเงินเพิ่นให้สี่ตัวก็เลยไปเสียง
โอ
โอ้
้
โอ้
อ่าโทษ
เดี๋ยวสี่ตัวระวังเด้อสี่ตัวของถุงเงินระวังเด้อประมาณสามตัวเด้อระวังให้ดี
เลข เออ
โอ
อันเลข้ อันทะเบียนรถตามดากันน่ะนะ
แม่นตำดากันนะ
อืม
อืม
เอา
มาสามตัวได้กันมาสี่ตัวของเพิ่นน่ะ
ตัวใดอะนี่
อืม
ส่วนมากสิมาสี่ตัวถึงเลขสามตัวของเพิ่นได้
เออ เออ
อ่าเอาในหันมันก็มีเก้า ศูนย์เนาะ
เออแมน
มีเก้าศูนย์เจ็ด
เออเดี๋ยว
ขั้นเป็นไปได้
เขียนไว้ก่อน
มีคนโทรหา
อ่า อ่า อ๋อ บ้านเลขที่อันนี้เกี่ยวกันบ่ล่ะแม่ มิดซีรี
ไปละเตี้ย โอ้
ไหว
ครับ
แค่นี้ก่อนเด้อ
เอาครับผม
สวัสดีจ้า
เอาสวัสดีครับผม เอาพี่น้องเนาะ ก็อืมนี่ก็บานท่านท่านโอ้ย
ทุกครั้งก็ยัง
เออ ก็เป็นยังเป็นยังบานนี่พี่น้องเออ เอา เคยได้ล้านมาสันได้พี่น้องฝันลักษณะนี้เคยได้เงินล้าน แม่เฮี้ยงเพิ่นเคยได้เงินล้าน ฝันว่าได้ ล่างกุ้งอีหยังสิล่ะเนาะ ฝันอยู่เฮี้ยนหลังเก่าเพิ่นน่ะล่ะแต่ว่า ผู้ได้กินมันผู้นี้บาดนี้นี่นี่ อ่า เนาะ
เลขตัวใดละเมื่อกี้เนี่ย
อ่า หนึ่งหาเก้า เก้าหนึ่งหากลับไปกลับมาว่าสั่นพี่น้อง
เออ
อ่าแล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้าได้หนึ่งเขา เนาะ ของอ่าแม่เฮี้ยงเพิ่น อ่า
เอาเดี๋ยวเขียนก่อนเด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม
อ่าหนึ่งห้าเก้าเก้าหนึ่งห้าซับไปซับมาอย่างไรพี่น้องแล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งเขาเลยตีเป็นสั้น เนาะ อ่าแต่ว่าผู้ได้กินมันผู้นั่น พ่อสวัยเพิ่นเพิ่นมีตัวเด็กเด็ดไปบุที่ได้กินก้อมๆผู้เดียวเถอะบุ กินกุ้งก้อยกุ้ง
เก้าหนึ่งห้ามาดิ
อ่าเก้าหนึ่งห้า
เก้า
ห้าหนึ่งเก้านั่นแหละ
เก้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเก้า
อ่า
แล้วก็เก้าศูนย์บ่
เก้าศูนย์ครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่งเขา หวด ก็สิเป็นกุ
แล้วก็กับ เลขทะเบียนรถดิ
กลมๆเลขทะเบียนรถอ่า เก้า เจ็ดศูนย์สอง
เก้าเจ็ดศูนย์สอง
อ่า ทะเบียนรถถุงเงิน ว่าสั่นพี่น้องเก้าเจ็ดศูนย์สองประมาณนี้แหละ
เอาเข้าเข้าไปก่อนนะ
อ่าคร่าวๆคร่าวๆเพราะว่าเพิ่น อ่า
เบื้องต้น
เดินสายทับบุญดู
อ่า
บ้านได้ออกจอว่าสั่น
อ่าอันนี้คือ
อืม
ของแม่เฮียงฝันเด้อครับเด้อ
อืม
อ่าแม่เฮียงฝันเนาะครับเนาะเพิ่นฝันเห็น เอาน้องถุงเงินเอาเลขน้องถุงเงินไปเชียงว่าท่านว่า
อืม
น้องถุงเงินฝันเห็นรถต่ำกันฝันไปเห็นแล้วเลี้ยวไปเห็นทะเบียน
อืม
อ่าทะเบียนรถอ่าเก้าเจ็ดศูนย์สองว่าท่านครับแต่ว่า อ่าในแม่เฮียงฝันหัน เพิ่นฝันว่าพ่อไหวเอากุ้งไปเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกินครับ
อ่ะ
อ่าเฮ็ดกับข้าวกินนะครับเนาะเพิ่นก็เลยว่า ฝันฝันอ่าฝันฝันข้างนั้นหันเพิ่นได้ล้านแตกครับพี่ครับผม
อ่ะ
อ่า
มันลักษณะนี้
ฝันลักษณะนี้นะครับเนาะได้ล้านแตกเพิ่นก็เลยว่ามาแบ่งปันให้กับพี่ทุกคนนะครับเนาะอืม
อืม
เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อความฝันของแม่เฮียงงวดที่แล้วก็ ฝันเห็น ทะเบียนรถสี่เทียหาเทีย
อืม
เก้าเจ็ดสอง กระตัดเลนสองตัวก็มีเก้าเจ็ดเก้าสอง
อืม
แล้วก็มีเจ็ดสองหกสอง
อืม
เก้าสองเข่าหกสองครับอีซี่ครับผมเป็นเลขแม่สินเฮียน แต่ว่างวดนี้แม่สินเฮียนกับบ่ทันได้ออกน้องถุงเงินกับบ่ทันได้ออกอันนี้เป็นเพียงแต่แม่เฮียงเพิ่นฝันครับอีซี่ครับผม นะครับเนาะ มีเฮียงเพิ่นฝันนะครับเด้ออีซี่ครับผมเอา เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะพิจารณาเบิ่ง เอฟ ซี ครับผม ก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามชมคลิปของทีมงานทุกคนจนจบมาเนาะครับเนาะขอบบุญขอบคุณได้หลายครับผม ต่อด้วยจากเซียนระยองต่อด้วยแม่เฮียงครับพี่ครับผม <laughs> ได้ถือโอกาสนะครับเนาะสิบ่ได้ขึ้นหลายเทื่อ รวมคลิปวันนี้ครับ
เออ
<laughs> ขอบบุญขอบคุณหลายครับผมหวัดดีเป็นทางการครับผมบัดนี้ครับผม
เออ เอาครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆสุข